ลิลลี่ถูกแปลงโฉมครั้งใหญ่โดยน้องฉัตรเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคครั้งใหญ่จนหลายคนเองก็จำไม่ได้สำหรับสองสาวพี่น้องอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะว่าในงานแต่งงานของเจนนี่นั้นก็ได้เลือกใช้บริการช่างแต่งหน้าชื่อดังอย่างน้องฉัตรด้วยล่ะค่ะ ซึ่งน้องฉัตรเองก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วในด้านของการ make up over ให้คนดังเรียกได้ว่าแม้ว่าจะเป็นคนดังวัย 50-60 ปีเจ้าตัวก็สามารถเนรมิตให้กลายเป็นสาวใสมาแล้วซึ่งหลังจากที่ได้มาแต่งหน้าให้เจนนี่และน้องสาวเองหลายๆคนก็ทำเอาฮือฮาสุดๆเพราะว่าเจนนี่ก็สวยปังจนหลายๆคนก็ชมกันแบบรัวๆและทางด้านน้องเจ้าสาวอย่างลิลลี่ก็ได้เปลี่ยนลุคครั้งใหญ่จนหลายคนเองก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าดูหน้าหวานแถมยังดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นซึ่งลุคนี้เห็นแล้วหลายๆคนก็ทักเลยค่ะว่าหน้าเหมือนนางเอกดังซึ่งนางเอกดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนางเอกสาวเบลล่ารานีนางเอกแถวหน้าที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันเพียบและมีผลงานสร้างชื่ออย่างบุพเพสันนิวาสนั่นเองล่ะค่ะเอาเป็นว่าจะเหมือนภาพจริงกันไหมไปชมภาพกันได้เลยดีกว่าแน่นอนเขาว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆในความสวยของน้องกันแบบเพียบๆเรียกได้ว่าลุคนี้แฟนๆหลายคนก็ชื่นชมกันแถมหลายคนก็บอกว่าชมว่าเหมือนสาวเบลล่าแม่ชื่อว่าถูกชมแบบนี้น้องลิลลี่ก็คงตัวลอยแล้วล่ะค่ะถูกชมเหมือนนางเอกดังอย่างกับเบลล่าแบบนี้ก็ต้องชื่นชมในฝีมือการแต่งหน้าของน้องฉัตรจริงๆเพราะว่าแต่งออกมาได้สวยมากๆสามารถดึงความสวยและความโดดเด่นของคนคนนั้นออกมาได้แบบหมดจดเรียกได้ว่าแต่งหน้าคนก็ทำให้หน้าเปลี่ยนไปเหมือนศัลยกรรมได้เข้าใจแล้วล่ะค่ะทำไมซุปสตาร์คนดังหลายคนจึงจองคิวให้น้องฉัตรมาแต่งหน้าให้ซะขนาดนี้ส่วนคนธรรมดาก็สามารถจ้างน้องฉัตรได้เหมือนกันนะคะแต่อาจจะต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าคิวของน้องฉัตรนั้นค่อนข้างแน่นมากเลยล่ะค่ะซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้คิวของน้องฉัตรเองคงจะแน่นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าสามารถ